สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครราชสีมา สอง ขับเคลื่อนสรรพากรคุณธรรมภายใต้แผนแม่บทคุณธรรมแห่งชาติ และคุณธรรมอัตลักษณ์กรมสรรพากร คือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มอบใจบริการ ตามเกณฑ์การประเมินเป็นองค์กรคุณธรรม ใน เก้า ตัวชี้วัด ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครราชสีมา สอง ได้มีการประชุมเพื่อประกาศเจตนารมณ์หรือข้อตกลง เพื่อขับเคลื่อนองค์กรไปสู่การเป็นสรรพากรคุณธรรม โดยมีผู้ร่วมลงนามในการประกาศเจตนารมณ์ สอง กำหนดคุณธรรมเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ สอดคล้องกับคุณธรรม สี่ ประการ พอเพียง ปลูกผักเฉลิมพระเกียรติ ปลูกผักสวนครัวและไม้ยืนต้น ทำปุ๋ยพืชสด ไลน์กลุ่มตลาดสด สทนมสอง วินัย ข้าราชการและพนักงานมาปฏิบัติราชการตรงตามเวลา ทำแบบประเมินองค์กรคุณธรรมรายไตรมาส กิจกรรม ห้า ส และกิจกรรมแข่งขันกีฬา สุจริต นโยบาย No Gift Policy ต้นไม้แห่งความดี จิตอาสา โครงการฝายชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติ โครงการพี่สอนน้อง มอบสิ่งของให้บุคลากรด่านหน้า ส่งข้าราชการฝึกอบรมจิตอาสา สาม องค์กรได้จัดทำแผนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม โดยมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบให้ทุกภาคส่วนเพื่อขับเคลื่อนแผนงาน สี่ เจ้าหน้าที่ทุกคนทำแบบประเมินตามแผนขับเคลื่อนและตัวชี้วัดองค์กรคุณธรรม คิดเป็นจำนวนร้อยละร้อย ห้า องค์กรมีการติดตามรายงานการประเมินผล เพื่อปรับปรุง แก้ไขการดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรมในองค์กรอย่างต่อเนื่อง หก องค์กรมีกระบวนการยกย่อง เชิดชูบุคคลที่ทำความดี มีความเสียสละ ส่งเสริมคุณธรรมเป้าหมายจนเป็นแบบอย่างได้ เจ็ด องค์กรมีผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้ เพิ่มมากขึ้นจนเกิดผลสัมฤทธิ์ สืบเนื่องจากข้อ สอง ปัญหาที่อยากแก้ เนื่องจากได้รับคำร้องเรียนจากผู้เสียภาษีว่าเจ้าหน้าที่พูดจาไม่ไพเราะ ไม่ยิ้มแย้ม แสดงกิริยาไม่สุภาพ และเลือกปฏิบัติ เราจึงได้ดำเนินการแก้ไข โดยกำหนดหัวข้อความดีที่อยากทำ ด้วยการประชุมซักซ้อมการให้บริการผู้เสียภาษี ส่งผลให้เราได้รับคำชมเชยจากผู้เสียภาษีทาง เฟซบุ๊ก หนังสือชื่นชมถึงอธิบดีกรมสรรพากร และทางไลน์ รวมถึงแบบสอบถามความพึงพอใจผ่าน Google Form Feedback Citizen โดยได้ระดับคะแนน สี่จุดเก้าหก จากคะแนนเต็ม ห้า ซึ่งเป็นคะแนนระดับสูงที่สุดในสรรพากร พื้นที่สังกัดสำนักงานสรรพากรภาคเก้า แปด ได้เพิ่มประเด็นคุณธรรมเป้าหมายและกิจกรรมในสามมิติดังนี้ กิจกรรมสรงน้ำพระในวันสงกรานต์ ร่วมทำบุญทอดกฐิน ส่งเจ้าหน้าที่ร่วมจุดรับบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ อีโดเนชั่น ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ตู้ปันสุขปันน้ำใจ ศึกษาดูงานโครงการทหารพันธุ์ดี โครงการปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ยืนต้น โครงการสรรพากรร่วมใจ ใช้ผ้าไทยสวมใส่แล้วดูดี โดยมีการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้แต่งกายผ้าไทยได้สวยงามเป็นรายไตรมาส ฝึกอบรมวัฒนธรรมการไหว้และการสวมใส่ผ้าไทย ส่งเจ้าหน้าที่ร่วมกันรำบวงสรวงท่านท้าวสุรนารี เก้า องค์กรมีการถอดองค์ความรู้จากการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม เพื่อเผยแพร่และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ ถ่ายทอด ขยายผลไปสู่องค์กรอื่น ๆ ผ่านช่องทางการประชุม การออกหน่วยเคลื่อนที่ และการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ทุกๆ กิจกรรม ล้วนเป็นวิถีวัฒนธรรมขององค์กร ที่สรรสร้างให้สรรพากรพื้นที่นครราชสีมา สอง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม ยังผลแห่งความสำเร็จ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของคนในองค์กร โดยใช้คุณธรรมนำการพัฒนา ให้เป็นต้นไม้แห่งความดี อย่างมีความสุขมั่นคง และสรรพากรยั่งยืนต่อไป